เลยถ่าย
วันที่2แล้วครับ จะพาลูกสาวไปเรียนกีตาร์ ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่
ไปแม่แล้วรองเท้าหนูจะใส่อันดำๆแบบ
วันนี้เป็นวันที่2วัน14มาดูเส้นทาง Guitar Hero ของน้องต้นหอม ต้นหอมใช้ ยามาฮ่า F310 นะครับ อันนี้พ่อยกมรดกให้ไปแล้ว F310 กีตาร์ ยอดนิยม กีตาร์คลาสสิก โอเค ลูก โชคดี อันนี้ไปส่งลูกสาวไปเรียนกีตาร์ที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์ วันที่2นะครับ คอร์ส กีตาร์ เรากำลังจะถึงนาฏศิลป์แล้วครับ นี่เป็นวันที่2 day 2 นะฮะ Guitar Hero มาดูกันว่ามาเอาใจช่วย สาวถนัดซ้ายนะครับ ปกติแล้วลูกสาวผมเนี่ยถนัดซ้าย แต่ว่ามาเรียนกีตาร์เนี่ยก็คือว่าเป็นแบบ เหมือนมันดีอย่างก็คือ เริ่มใหม่เลย เพราะนั้นก็เริ่มใช้ มือขวาได้เลย ใช้มือขวาในการเล่นเหมือนคนถนัดขวา ตอนนี้เราเข้าสู่ วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นะฮะ นี่เลยนะครับ คือศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายเลยในประเทศไทยเนี่ยก็คือจบจากที่นี่นะครับเป็นศิษย์ของที่นี่เพราะฉะนั้นนี่คือสถาบันด้านดนตรีที่มีคุณภาพแห่งหนึ่ง ของประเทศไทยแล้วก็ของภาคอีสานนะครับ นี่เรามาถึงแล้ว เราจะจอดกันที่เดิม ปึ๊บ
Love is blind.
Love is blind โอเค ไปมาเจอป้ายโอเค ตามติดชีวิต Guitar Hero ลูก
ตามติดชีวิต
วันนี้เราตามติดชีวิต Guitar Hero นะครับ สาวถนัดซ้ายมาเล่นขวา
สอง พ่อ
<coughs> วันที่2แล้ว วันนี้แม่ก็มาส่งให้กำลังใจลูกสาวเหมือนเดิม แวบแรกที่เดินมาถึงหน้าห้องได้ยินเสียงกีตาร์มาก่อนเลย ทุกคนกำลังขมักเขม้น ลงมาพร้อมกับเพื่อนๆนี่ฮะ นักกีตาร์รุ่นจิ๋วรุ่นเด็ก ทุกๆคนมีความฝันนะครับเด็กๆหลายคนอยาก เดินตามความฝันแล้วก็ ทำตามสิ่งที่ตัวเองได้ชอบนี่เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งที่ชอบ ในหลายๆสิ่งที่เด็กๆฝันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
เป็นเพื่อนเรียนเป็นหนูลงมากับเพื่อนที่เรียนไป